ป๋ารับป๋ารับสองอันเลย สองอันเลยป๋า
อธิษฐานเลยป๋า
อธิษฐานเลย
สุขภาพแข็งแรงครับ อายุมั่นขวัญยืน
ไปยืนตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงกลางนี่อ่ะป๋า ตรงกลางครับ ครับมองกล้องนิดนึง
ต่อพี่
วางที่ฐานเลยป๋า
อธิษฐานวางที่ฐาน
มั่งมี
สีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิดเกียรติคิดเกี่ยวว่าใช้ก่อนนำไปงานเฮงเฮงรวยรวย เฮงเลยนะครับสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน
ได้
ยิ่งแก่
ยิ่งเสียบเยอะยิ่งรวยเยอะนะคะ
ไหนยิ่งรอป๋าสุขภาพแข็งแรงครับ
รวยสุขภาพแข็งแรง
หายแก่ หนาวไม่ต้องรีบนะช้า ยิ่งให้ยิ่งรวยนะครับ เฮงๆเลยนะครับยิ่งให้ยิ่งรวยนะป๋า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วป๋า